คุณเดินทางไปที่ไหน ในเทศกาลลอยกระทง ทุกคนคงมีคำตอบที่ต่างกัน แต่ผมเดินทางมาที่นี่ครับ งานเล็กๆที่จัดอยู่ห่างไกลผู้คน รายล้อมไปด้วยป่าแต่ติดทะเล เป็นพื้นที่ที่มีที่พักในตัว ตกแต่งอย่างเรียบง่าย สะอาด หรูหรา น่าอยู่มากเลยครับ และในเทศกาลที่มีครั้งเดียวใน1ปีเท่านั้น ที่นี่จึงจัดฟรีสเปซให้ทุกคนได้มาปาร์ตี้สังสรรค์กัน ในบรรยากาศเหมือนครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์ครับ และวันนี้ผมจะมารีวิววันลอยกระทงของผมสั้นๆ ที่นี่เลยครับ ที่ SAMRAN นอกจากเสียงดนตรีบนเวทีแล้ว ในงานยังมีอาหารสตรีทฟู้ดที่ให้เราได้ลองชิมกัน บวกกับเครื่องดื่มที่แสนจะพิเศษทำให้ค่ำคืนนี้สนุกมากขึ้น นอกเหนือไปจากดนตรีและอาหาร ทางงานยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย โดยเฉพาะกิจกรรมสำคัญที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือกิจกรรมลอยกระทง สะพานที่ทอดยาวออกไปในบึงน้ำถูกดีไซน์และตกแต่งด้วยแสงไฟอย่างสวยงาม ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นงานลอยกระทงที่ทั้งอบอุ่น สวยงามและเป็นกันเอง ทำให้วันลอยกระทงของผมปีนี้เป็นวันที่ไม่วุ่นวาย แถมยังอิ่มสุขอีกด้วย ใครที่อยากซึมซับกับบรรยากาศแบบนี้ ก็อย่าลืมติดต่อสอบถามไปได้นะครับ ที่นี่เลย